สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง หมอ โต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี้ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันด้วยได้ด้วยนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ ขอพลังงานไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ ในหัวข้อไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ อ่า พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของเจ็ดดาบ การพูด หลอกลวง การพูดโกหก การแอบทำอะไรลับหลังนะครับ มีพลังงานของเดวิล การเจ้าชู้ การ เจ้าชู้นะครับ อ่า มีพลังงานของ เจ็ดเหรียญ การเฝ้ารอ การรอคอยอะไรกันบางอย่างนะ มีพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานของอัศวิน เป็นพลังงานของคนที่มีกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดี จะเข้ามาช่วงนี้นะครับ ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะ มีพลังงานของ The Moon เป็นพลังงานของอดีตนะครับ เป็นพลังงานแห่งความคิดถึงยังลืมใครไม่ได้หรือเปล่า ยังลืมวันเก่าๆวันเดิมๆที่ยังคิดถึงใครอยู่หรือเปล่า คิดถึงคนที่ เคยทำร้ายกัน เคยหลอกลวงกันหรือเปล่าครับ มีพลังงานของสองไม้เท้าการมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณมองถึงสิ่งต่างๆ การขยับขยายทางด้านการงานของคุณอยู่ก็ได้นะครับ ชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะ มีพลังงานของ Knight of Swords เป็นพลังงานแห่งความมุ่งมั่น การฝ่าฟัน การพยายามทำเพื่อใครสักคนมามาแล้ว คุณอาจที่จะ เดินไปข้างหน้าฝ่าฟันไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับ ชาวธาตุ ดินนะ อ่า มีพลังงานของ คิงถือเหรียญกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆของตัวของคุณเอง กลับมามีความสุขที่อยู่กับตัวเองซะมากกว่านะครับ ช่วงนี้นะ มีพลังงานของ Queen of Cup กลับมาถือหัวใจของคุณไว้ กลับมาดูแลหัวใจของคุณ กลับมาถือความรู้สึกอารมณ์และความรู้สึกคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ มีพลังงานของ Queen ถือถ้วยเข้ามาเป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ เป็นพลังงานของคนที่เอาใจใส่ เป็นพลังงานของคนที่ทุ่มเท เอาใจใส่ทุกกับคนรอบข้างนะครับ อ่า มีพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตไปข้างหน้าในการวางแผนที่ตัวของคุณนะครับ อ่า พลังงานใต้สำรับเป็นพลังงานของ The Hangman นะครับ ความรู้สึกที่มันอึดอัด ความรู้สึกที่มันไปต่อไม่ได้ เป็นผู้เสียสละอยู่ฝ่ายเดียว เป็นผู้ ให้อยู่ฝ่ายเดียว หรือยังเอาใครออกจากความรู้สึกความคิดไม่ได้ก็ได้นะครับ เพราะมีพลังงานไพ่เดวิลเป็นพลังงานแห่งการติดพันธนาการของความรู้สึกกับ สิ่งที่เหมือนเป็น โซ่คล้องกันอยู่ มีสัญญาต่อกัน มีอะไรต่อกันนะครับ มีพลังงานของความลับ การปิดบัง การซ่อนเร้น การพูดโกหก การพูดหลอกลวง แต่ตอนนี้ในความคิดของคุณอาจที่จะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่า ความสุขของตัวเอง มองถึงอนาคตของตัวของคุณเองก็ได้นะครับ มีพลังงานของวันโจเข้ามานะครับ เป็นพลังงานแห่งความสุข ความรุ่งเรือง และความมีชีวิตชีวาในตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า มีพลังงาน ที่จะเข้ามาอาจจะเป็นคนที่ใหม่ของคุณก็ได้นะครับ เพราะมีพลังงานของไนท์ถือถ้วยเป็นพลังงานของคนที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้อาจที่จะเป็นการรอคอยที่ คุณจะได้พบเจอกับคนที่ใช่นะครับ มีพลังงานนี้เข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะครับธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับมีพลังงานของ ราศีมังกรก็ได้นะครับ มีพลังงานของคนที่ยังคิดถึงสิ่งเก่าๆ คิดสิ่งสิ่งเดิมๆยังลืมใครไม่ได้อยู่นะอขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินก่อนนะครับ มีพลังงานของแฮงแมนความรู้สึกที่มันไปต่อไม่ได้ ความรู้สึกที่มัน ไปต่อไม่ได้กับไม่ถึงในความรู้สึกในความคิดเป็นฝ่ายที่เสียสละอยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทให้อยู่ฝ่ายเดียวรักอยู่ฝ่ายเดียว ตอนนี้คุณจะมองถึง ความหวังอนาคตการขยับขยาย ต่างๆของคุณแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งการที่อยากที่จะได้คนที่เข้ามาเป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่พร้อมที่จะ วางแผนอนาคตไปด้วยกันนะครับมีพลังงานของ The Emperor เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะครับ เป็นพลังงานของคนที่ กลับมานิ่งขึ้น กลับมาอยู่ในบัลลังก์ของคุณ กลับมา มองถึงอนาคตตัวเองซะมากกว่า The Fool เป็นพลังงานแห่งการเดินจากลาออกมา ความรู้สึกที่มันรู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมามีการที่พูดโกหก มีคำพูดหลอกลวง มีความที่ มีความลับปิดบังซ่อนเร้นเป็นความเจ้าชู้ของเขาอยู่นะครับ มีพลังงานของ The Sun การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง มีความสุขที่อยู่กับตัวเอง มีในรอยยิ้มของคุณ คุณเป็นคนที่ มีความสุขนะครับ อ่า มีพลังงานของ Knight of Wands เป็นพลังงาน ราชาถือไม้เท้าเป็นพลังงานของคนที่ โฟกัสถึงเรื่องงานอยู่ตอนนี้ของคุณก็ได้มองถึงความมั่นคงมองถึงหน้าที่การงานในตำแหน่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณอยู่ก็ได้นะครับ มีพลังงานของสองถ้วย จะมีคนเข้ามาเติมเต็ม ต่างฝ่ายต่างแลกถ้วยต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะครับควีนถือเหรียญเป็นพลังงานแห่งการ กลับมาถือความรู้สึกต่างๆเนี่ยของตัวของคุณเองไว้กลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งอยู่ในแบบแบบของคุณอยู่ในบัลลังก์ของคุณรอคนที่ใช่รอคนที่เข้ามาเติมเต็มมีพลังงานไพ่คู่เข้ามานะครับเป็นพลังงานของ จะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกเติมเต็มในหัวใจอาจจะเป็นทางสาย งานเดียวกับคุณก็ได้อาจจะเป็นทาง สายงานเดียวกันเพื่อนแนะนำให้ ครอบครัวแนะนำให้ก็ได้นะครับเป็นเหมือนพลังงานของจัดเมนการหลุดพ้นจากสิ่งเก่าๆการตื่นรู้การหลุดพ้นจากสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆหลุดพ้นจากผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งแล้วก็ได้นะครับกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็น การหลุดมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง จะมีคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่นะครับ มีพลังงานของการที่จะมาพูดถึงเรื่องอนาคตพูดถึงครอบครัวไปด้วยกันนะครับ เพราะมีพลังงานไพ่สิบถ้วยเข้ามานะครับ มีพลังงานแห่งการความอึดอัดกับสิ่งที่ผ่านมากับปัญหาที่ผ่านมา คุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ คุณจะ หลุดออกมาจากความรู้สึก เก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆที่มันเหมือน The Hangman แล้วก็ได้นะครับ คุณจะเข้มแข็งขึ้น มันเหมือนมีพลังงานของการปิดกั้นการมีกำแพงอะไรบางอย่างในตัวของคุณ สองถ้วยเป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามาเติมเต็ม ในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกต่างฝ่ายต่างเข้าใจต่างฝ่ายต่าง พูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะครับ อ่า มีพลังงานนี้เข้ามานะ อ่า ขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุดินหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับ Queen of Wands เป็นพลังงานของราชินี เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ เป็นพลังงานของคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นพลังงานของคนที่ มีสัมผัสพิเศษ เป็นคนที่เก่งเลยทีเดียวนะครับ มุ่งมั่นในเรื่องงาน มุ่งมั่นในเรื่องความตั้งใจ ความประสบความสำเร็จของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะ อ่า มีพลังงานของ หนึ่งเด็กถือดาบเป็นพลังงานแห่งการแอบสืบแอบส่อง อยากที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีอยากที่จะเข้ามาติดต่อพูดคุย กันนะครับ จะมีคนที่เป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่เหมือน จะเข้ามาเอาใจใส่กันนะ อ่า มีพลังงานของแปดดาบในวันเวลาที่คุณเสียใจในวันเวลาที่คุณผิดหวัง เหมือนคุณเดินออกมาจากความรู้สึกที่มันไม่เติมเต็มในหัวใจของ กันและกัน เดินไปข้างหน้าของคุณ เดินสู่เส้นทางของคุณกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง ความสุขอารมณ์และความรู้สึกของคุณ สิ่งต่างๆเนี่ยคุณคือหัวใจของคุณที่ถือไว้ อยากที่จะมอบให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่า ให้กับคนที่เข้าใจกันและกันนะครับ มีพลังงานของคนที่จะเข้ามาคอย support คอยดูแลซึ่งกันและกันนะครับ กับ สิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นพลังงานของแปดไม้เท้านะครับ เป็นพลังงานแห่งการติดต่อสื่อสาร พูดคุยอะไรกันบางอย่างนะ มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง หรือเจอคนที่อายุที่แตกต่างกว่ากันก็ได้นะครับ ไอ้คนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของแปดไม้เท้า เป็นพลังงานแปดดาบนะครับ เป็นพลังงานของการปิดกั้นการมีกำแพงในตัวของคุณ Eight of Cups การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งดีๆที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง การเริ่มต้นความรักด้วยกันนะครับ Knight of Cups เป็นพลังงานของความเข้าใจ เป็นพลังงานของการที่จะมีคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจ คนคนนี้อาจจะรู้ว่าคุณมีมีความ ผิดหวัง ความเสียใจ เคยผิดหวังมาเหมือนเหมือนคุณคล้ายๆกับคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของสองไม้เท้า การที่จะมาเรียนรู้ การที่จะมาศึกษา ดู แลกันนะครับ มีพลังงานของสองไม้เท้า หกไม้เท้าเป็นพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ แต่มันจะเป็นการที่จะเป็นการค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความรู้สึกในหัวใจซึ่งกันและกัน ค่อยๆพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ ค่อยๆเรียนรู้เพื่อจะมาเป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีพลังงานของ ความเก่งในตัวของคุณอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องต่างๆเนี่ยที่ตัวของคุณซะมากกว่านะครับ มีพลังงานของสองดาบ มีพลังงานแห่งการ ยังลังเลในการตัดสินใจยัง มีกำแพงอะไรบางอย่างในตัวของคุณก็ได้นะครับ เพราะกับกับสิ่งที่ผ่านมามีพลังงานของเจ็ดดาบกับเดวิลกับสิ่งที่ผ่านมาคุณคงเคยเจอกับสิ่งที่ เป็นความลับ กันปิดบังกัน คบซ้อน เป็นคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นปัญหาที่ไม่ได้เข้าใจซึ่งกันและกัน ยังมีคนที่รักพี่เสียดายน้องอยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานของ Knight of Swords เป็นพลังงานของคนที่ เข้มแข็งคนที่พยายามทำเพื่อใครสักคนมา มากและกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอยากที่จะได้คนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกจะมีคนที่เข้ามา พัฒนาและเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ The Temperance ความยังมีเยื่อใยยังตัดกันไม่ขาดก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาจะนำทางให้คุณได้พบเจอคนที่ใช่ ได้พบเจอคนที่เข้ามาเรียนรู้และพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน มีพลังงานของ Justice เป็นพลังงานของคนที่ กลับมานิ่งในตัวเอง ต้องการความชัดเจน ต้องการความยุติธรรม ต้องการ ในความคิดของคุณ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่ จัดระเบียบและวางแผนให้กับตัวเองอยู่เสมอในอนาคตข้างหน้าของคุณในสิ่งที่คุณหวังไว้ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ก็ได้นะครับ Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตาเนี่ย ถ้าคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไป กาลเวลาจะนำทางคนที่ใช่ กาลเวลาจะนำทางคนที่เข้ามาเติมเต็มและคอยดูแลซึ่งกันและวางแผนอนาคตไปด้วยกันนะครับ ชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังการติดต่อการสื่อสาร เพราะระวังคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวงอะไรกันบางอย่างด้วยนะครับ มีพลังงานนี้เข้ามานะ อขอดูพลังงาน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณคนที่จะเข้ามาหน่อยนะครับ คนที่จะเข้ามานะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ มีพลังงานของเดอะซันเป็นพลังงานของความสุขความสำเร็จมีพลังงานแห่ง ความยิ้มความสนุกความสนานนะครับ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความสุขมีความสุขสนาน มีคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะอ่ามีพลังงานของเจ็ดถ้วยโอกาสและทางเลือกต่างๆของคุณนะครับ มีพลังงานของ The Emperor ความหนักแน่นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับ มีพลังงานนี้เข้ามานะอาจจะเป็นคนที่ อยู่ใน คนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขาก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งการเริ่มต้น เป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณก็ได้ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ เป็นพลังงานของ คนที่อยากที่จะกลับ อยากที่จะเข้ามาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์ วางแผนถึงเรื่องอนาคต เริ่มต้นกัน ในสิ่งที่หวังไว้ในสิ่งที่ฝันไว้ก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งการ ปิดกั้นการมีกำแพงอะไรกันบางอย่างในตัวของคุณ คุณอาจที่จะกลัวกับความรู้สึกเก่าๆ กลัวกับความรู้สึก เดิมๆอย่างที่ไม่กล้าเปิดใจให้กับคนใหม่ของคุณก็ได้นะครับ เพราะจากสิ่งที่ผ่านมามันเคยผิดหวัง มันเคย คิดถึง มันเคยทุกข์กับสิ่งที่ผ่านมากับความหลอกลวงกับความเจ้าชู้กับความที่ ตอนเนี้ยกับสิ่งที่ผ่านมามันก็คงผ่านไปแล้ว คุณก็คงกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง มีความสุขที่อยู่กับตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น นะครับ มองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณ มีพลังงานของ Queen of Cup การกลับมาถือหัวใจของคุณไว้ ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกเนี้ย จากสิ่งที่คุณเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความสุขที่อยู่กับตัวเอง ตอนนี้คุณอยากที่จะได้คนที่เข้ามาเติมเต็ม มันเป็นโอกาสและทางเลือกใหม่ๆของคุณกับสิ่งที่ผ่านมา คุณก็คงเคยพยายามกับความรัก ความสัมพันธ์ที่ทุ่มเทให้กับใครมาเยอะแล้วก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งความ เหนื่อยกับความพยายามนะ อ่า มีพลังงานแห่งความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็น ทั้ง มีคนที่คนอื่นที่มาแทรกในความรักในความสัมพันธ์ทำให้เราสองคนไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งการที่ อยากที่จะได้ความมั่นคง อยากที่จะได้คนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่ ชัดเจนกันมาเริ่มต้นกันมาพูดถึงเรื่อง อนาคตไปด้วยกันนะครับ มีพลังงานของ Queen of Pentacles กลับมานิ่งกลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง The World เป็นพลังงานไพ่เมเจอร์ใบสุดท้ายกับสิ่งที่ผ่านมาคุณคุณคงเคยเรียนรู้มาแล้ว กับสิ่งที่ผ่านมา สิ่งที่ผ่านมามัน ยังมีบาดแผลในหัวใจของคุณกับสิ่งที่ผ่านมาอยู่นะครับ แต่ตอนนี้คุณจะมูฟไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้ กับสิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นเหมือนการวนกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นทุกๆอย่างที่ตัวของคุณเอง มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีความสุขที่อยู่กับตัวเอง มีความสดใส มีความร่าเริงในรอยยิ้มของคุณ ในความสุขของคุณอยู่ในบัลลังก์คุณอยู่ในแบบของคุณ กับคนที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นการที่เริ่มต้นที่ดี เป็นการเริ่มต้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์และต่างคนต่างเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยกัน นะครับ อ่า มันจะเป็นการ เดทจบเลิกลาพ่อม่ายหรือคนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะครับ อ่า มีพลังงานของ King of Pentacles เป็นพลังงานของคนที่ กลับมาโฟกัสถึงต่างๆ หรือตอนนี้โฟกัสถึงเรื่องเงินของคุณ เรื่องงานของคุณ หรือตอนนี้จะมีคนที่เข้ามาคอย support คอยดูแลและเอาใจใส่ของคุณอยู่ก็ได้นะครับ ชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่ ทุ่มเทให้กับใครอ่ะ คุณทุ่มเทให้มาก เอาใจใส่รักและดูแล คนที่จะเข้ามา คนเข้ามาเนี่ย เขา จะมีความพยายามในความรักในความสัมพันธ์เพราะมีพลังงานของ กัลยกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามานะครับ มาดูแลซึ่งกันและกันมาเอาใจใส่คุณ มารักกันมา ทุ่มเทซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงาน The Hermit การกลับมาคิดกลับมาทบทวนในสิ่งต่างๆของคุณเองแล้วก็มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นที่ดีนะครับมีพลังงานของ Eight of Pentacles การเริ่มต้นสิ่งต่างๆอยู่ในมือของคุณอยู่ในสิ่งที่คุณฝันไว้อยู่ในสิ่งที่คุณ จะตั้งใจที่จะทำ ไปข้างหน้าของคุณนะครับอ่า The Star ความสุข การอธิษฐานต่อดวงดาวการอธิษฐานต่อจักรวาล จักรวาลจะส่งคนที่ใช่จักรวาลจะส่งคนที่ เหมือนเข้ามา ให้กันและกันเติมเต็มในความรู้สึกเติมเต็มในหัวใจกันและกันนะครับชาวธาตุดินกันผสมก่อนนะ อ่าหมอโต๊ดขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ดินกันผสมก่อนนะครับ มีพลังงาน Eight of Cups การเริ่มต้นความรักการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่การเริ่มต้นสิ่งดีๆการจะมีกัลยาณมิตรเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มกันและกัน Queen of Wands เป็นพลังงานแห่งราชินีถือไม้เท้า ความมุ่งมั่นความตั้งใจความเอาใจใส่ การทุ่มเทกลับมามีเสน่ห์ในตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานนี้เข้ามานะครับเป็นคนที่มี เสน่ห์ในตัวของคุณเองกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นกำแพงกับความรู้สึกไปแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของ Knight of Pentacles เป็นพลังงานแห่งการวางแผนถึงอนาคต การ วางแผนสิ่งต่างๆไปข้างหน้าของคุณนะครับมีพลังงานของเจ็ด เจ็ดเหรียญการทุ่มเทความเอาใจใส่ ความทุ่มเทและความเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันมีพลังงานของแปดเหรียญจะเป็นพลังงานแห่งการ ทำเพื่อสิ่งต่างๆเนี่ยเพื่อตัวของคุณเองก็ได้นะครับสองเหรียญความพยายามที่ประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานแห่งความเหนื่อย กับความนิ่งแล้วก็ได้นะนิ่งแล้วกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเอง Judgment โชคชะตา การหลุดพ้นพรหมลิขิต จะนำทางคนที่ใช่เข้ามานะครับ Knight of Pentacles กลับมามีความสุขที่อยู่กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งโสดสวยรวยหล่อของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับมีพลังงานนี้เข้ามานะครับ The Chariot การขับเคลื่อนไปข้างหน้ามองถึงอนาคตความมุ่งมั่นความตั้งใจความพยายามที่ผ่านมา มันก็คง เป็นอดีตไปแล้วนะครับอ่ามีพลังงานแห่ง Ten of Pentacles นะครับเป็นพลังงานแห่ง การ วางแผน ถึงเรื่องอนาคตต่างๆของคุณมีพลังงานแห่งเจ็ดไม้เท้า ความหวังความมุ่งมั่นความตั้งใจ Queen of Cup กลับมาอยู่ในแบบของคุณอยู่ในบัลลังก์ของคุณมีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของราชินีนะครับ เป็นพลังงานของ ลึกๆแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่ เด็ดขาดนะเด็ดขาดนะความรู้สึกถึงคุณดูเหมือนคนที่ เป็นคนที่ ทุ่มเทเป็นคนที่ให้แต่ตอนนี้คุณจะเด็ดขาดกับความเป็นจริงกับความเป็นไปหรือกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณอยากที่จะตัดความรู้สึกต่างๆนี้ออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับกับความรู้สึกที่ เป็นความรักที่เสียใจเป็นความรักที่ผิดหวังไปรอคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจกันและกันรอคนที่ใช่ จัดเมนพรหมลิขิตโชคชะตาจะนำทางคนที่ใช่มาหากันและกันนะครับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ